ครับ ก็สวัสดีนะครับนะ คลิปนี้มากินข้าวแลงกันครับ ก็มีทอดปลา นี่ ทอดปลานิล ทอดปลานิล แล้วก็แจ่วกบ แจ่วกบหรือป่นกบนะครับนะ ไปตลาดมาเห็นผักนี่มันน่ากินมากเลยครับ ผักโหม นี่เป็นผักโหมนะครับ ต้นอ่อนมัน เห็นไหม ต้นอ่อนยังสีนี่อยู่เลย มันน่าแซ่บมากเลยนะ ผมว่ามันลวกกินกับแจ่วกับป่นนี่คือสิแซ่บนะ อันนี้ก็เป็นผักใบบัวบกนะครับนะ กินข้าวนำกันครับ ช่วงนี้ก็โรคโควิดก็ระบาดคักนะครับเนาะ ที่ใช้เงินใช้ทองก็ต้องรู้จักประหยัดเพื่ออนาคตบ้างนะครับ บ่รู้ว่าอนาคตมันสิเกิดหยังขึ้นเนาะ บ่รู้ว่ามันต้องใช้เวลาโดนปานใด ส่ามันสิหายไปนะครับนะ ผมนี่ก็ต้องประหยัดคือกัน เพราะว่าเมื่อก่อนผมขายรองเท้าไง วันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมไปขายรองเท้ารายได้ก็พอได้อยู่ นอกจากเงินเดือนรับราชการนะครับนะ ก็มีขายรองเท้า แต่ช่วงนี้ก็บ่ได้ขายรองเท้าแล้ว ก็รับแต่เงินเดือนอย่างเดียว ก็ต้องประหยัดครับนะ ยิ่งเห็นข่าวเขาตุน กักตุนอาหาร ก็สิเว้าฟัง ผมสิเว้าเรื่องกักตุนอาหารให้ฟังนะครับนะ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เกิดข้าวยากหมากแพง ก็มีการกักตุนอาหารคือกันครับนะ มีการกักตุนอาหารคือกัน สิ่งที่แพงที่สุดคือช่วงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองคือหยังรู้บ่ครับ สิ่งที่คนกักตุนมากที่สุดสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง คือไฟแช็ก สมัยนั้นบ่มีไฟแช็กเนาะ ไม้ขีดไฟ เขาเอิ้นไม้ขีดไฟ ก็ฟังผมเว้าไปเรื่อยๆ กันนะ ไม้ขีดไฟ สมัยก่อนก็บ่ทันเจริญนะครับเนาะ บ่มีไฟฟ้าแม่นบ่ครับ นะ ไม้ขีดไฟ ถ้าเป็นสมัยซุมื้อเนี่ย มันขึ้นราคาถึงกับกับละ 100 ของสมัยทุกมื้อนี้นะครับนะ สมัยก่อนเนี่ยกับละ 1 บาท ไม้ขีดไฟนะ ถ้า 1 บาทสมัยก่อนเจ้าคิดเบิ่งนะ มันสิราคาแพงขนาดใดนะ ถ้าเทียบกับสมัยทุกมื้อนี้ก็เท่ากับเงิน 100 บาทนั่นแหละ มีการกักตุนไม้ขีดไฟ เจ้าคิดเบิ่งเอา ผักนี่แซ่บๆ แต่สมัยซุมื้อนี้มันก็ บ่ถึงกับต้องกักตุนอาหารนะผมว่านะ เพราะว่ามันก็มีไอ้เนี่ย ฟู้ดแพนด้านะ แต่คนอยู่ในเมืองอะนะ มีฟู้ดแพนด้าส่งอาหารได้สบาย แต่ผู้ใดอยากซื้อไปตุนไว้ก็บ่เป็นหยังนะครับ บ่เสียหายนะครับนะ เป็นการป้องกันไว้ดีกว่าแก้ ป่นกบ แซ่บ ลงคลิปค่ำแน่ครับมื้อนี้ เพราะว่ามันก็สิแล้วงานเนาะ อย่างพวกผมนี่เป็นทหารก็มีมาตรการป้องกันโควิด ทุกคนสิมีสมุดบันทึก เขาสิแจกสมุดบันทึกให้ ผู้ใดไปไสมาไส ไปพ้อผู้ใดแน่ สิจดบันทึกไว้นะครับ จดบันทึกไว้ เพราะหยัง เพราะว่ามื้อหนึ่งเกิดเฮาติดโรคโควิดเนี่ย เฮาสิได้รู้ว่าต้นตอเฮาไปไสมาไสแน่ ก็สิได้สืบได้ว่ามาจากตรงใด ยอดงามเลย ทุกมื้อก่อนเลิกงานก็สิมีการออกกำลังกาย ตากแดด ก็เลยเลิกงานค่ำซุมื้อครับ ช่วงนี้ ผมว่ามันก็สิคือคำทำนายที่เขาทำนายไว้นะครับนะ ต่อไปนี่คนก็สิตกงานหลาย เพราะว่าคนเริ่มหันมาใช้หุ่นยนต์หรือว่าเครื่องยนต์มากขึ้น เพราะว่าหยังครับ หลังจากเกิดเหตุการณ์ซี้ เจ้าของบริษัทเจ้าของธุรกิจก็ต้องเล็งเห็นแล้วว่า ถ้ามันเกิดจั่งซี้ธุรกิจก็เสียหาย แต่ถ้าเกิดใช้หุ่นยนต์หรือเครื่องยนต์ บริษัทก็ยังสามารถเฮ็ดงานต่อได้ คอยถ้าเบิ่งนะครับ โอกาสต่อไป คนก็สิตกงานหลายขึ้นบัด อุ๊ย ผมลืมปิดมอเตอร์น้ำตู้ปลา เสียงเปิบๆๆ บ่แม่นเสียงพัดลมนะครับนะ เสียงตู้ปลา มอเตอร์มันดังแฮง ยอดมันอ่อนดีมากเลยว่ะเนาะ ลวกกินกับแจ่วแซ่บๆ อันนี้ก็มีประโยชน์ แก้ช้ำใน เขาว่านะ ใบบัวบก ต้ม มึง ยอดมันอ่อนดีนะ ต้นอ่อนมัน อีกคำกัน ยังเสียดายสงสัยอยู่ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ